กล้าที่จะใช้ชีวิต ในแบบของคนที่มีความอ่อนโยน หนักแน่น มีสติปัญญา ไม่วู่วาม เป็นคนเยือกเย็น เป็นคนนิ่งๆสงบ เพื่อที่จะจูนตัวเองกับความสำเร็จ ใช้ชีวิต ในแบบของคนที่มี ความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ และสามารถที่จะ สร้างคุณค่า ให้กับชีวิตด้วยการบรรลุถึงความปรารถนานั้น ด้วยการลงมือทำ ด้วยการใช้ชีวิต ในแบบที่เป็นผู้เลือก ที่จะลิขิตชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง มันคือส่วนหนึ่ง ของการ จูนหรือการวาร์ปจิต ไปสู่การตื่นรู้ของชีวิตทำให้สติ สัมปชัญญะของเรา มีกำลัง ทำให้เรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่างชัดเจนที่สุดในแบบของคนที่ สามารถเลือกและลิขิตชีวิตของตัวเองได้อย่างง่ายดาย